สวัสดีครับสมาชิกมวยเด็ดอย่าสวนทุกท่านนะครับมวยชอบศึกพลังใหม่วันนี้ประจำวันพุธที่เจ็ดนะครับผมเจ็ดมกราคมนะครับคู่ที่หนึ่งเปิดหัวทำทุนเลยนะครับเน้นไปนะครับเพชรช่อฟ้านะครับ คู่ที่สองนะครับชอบไปที่วันพิชิตวันของโอมนะครับ คู่ที่สามนะครับชอบไปที่สิทธิศักดิ์นะครับผม คู่ที่สี่นะครับ อ่าชอบไปที่กิฟเพนนะครับผม ช่วงนี้ก็ เสมอต้นเสมอปลายกว่านะครับสตางค์ทองนี่ก็หายไปนาน คู่ที่ห้าชอบเมซัมนะครับคู่ที่หกชอบเก้าล้านนะครับคู่ที่เจ็ดนะครับชอบไปที่เพชรปิยะนะครับคู่ที่แปดสิงหราชนะครับตัวนี้จอม ปราบ ต่างชาตินะครับ คู่ที่เก้านะครับเน้นไปที่เพชรราชสีห์นะครับวันนี้แจ้งเกิดแน่นอนนะครับเพชรราชสีห์นะครับเน้นสองตัววันนี้เปิดหัวเพชรช่อฟ้านะครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับเพชรราชสีห์เน้นๆนะครับ เฮงๆรวยทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ